มาจ้ะ พาปั่นน้ำปั่นผลไม้ ก็จะมีมะม่วงจ้ะ ไม่มะม่วง แล้วก็ อันนี้แม่นหยังกันนี่ อันนี้ก็สาลี่ป่ะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล มังกร แก้วมังกร น้ำผึ้งจ้ะ สิปั่นไอ้ใส่น้ำผึ้ง นี่มื้อเจ้าเบิ่งโลด เป็นจังใด เป็นยังไงคะ เอิงข่อย มิมจ้า มิม มิม หัวน้ำ โอ้ย เป็นตาแซ่บปะจ้ะ ก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำเย็นเลย โอเคจ้ะ เตรียมตัวเลยจ้า ใส่ ใส่แนวละนิดละหน่อยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ ใส่แนวละนิดละหน่อยไป ใส่แอปเปิล แอปเปิลก่อน ชอบกัน ถ้าเราปั่นทานแบบนี้ก็จะ เหมือนเฮาทานน้ำผลไม้นะจ๊ะ แซ่บ ก็อาจจะไม่อร่อยเท่าที่เราไปซื้อหรอก คิดว่านะ นี่ก็ใส่แอปเปิล โอ้โห อันนี้ก็พุทราป่ะค่ะ อันนี้ก็จะเอาไอ้ลูกเขียวๆลงเลยเด้จ้ะ นะใส่ลงไปเลย เพื่อเราจะได้กากใยล่ะจ้ะ กากใยธรรมชาติ อันนี้ก็สาลี่จ้ะ สาลี่ นี่ก็บ่เข้าบ่เข้า อันนี้เอาเปลือกออกนิดนึงทำกินเอง เพื่อสุขภาพของเฮานะ เสร็จแล้วไอ้ส่วนที่เหลือเราก็ไปไว้ตู้เย็นเหมือนเดิมก็ได้ เวลาเราจะทานอีกเราก็มาทำกินอีก เห็นไหม ยังไม่หมดนะคะ อันนี้ก็แมงโก้บักม่วงบ้านเฮาบักม่วงบ้านเฮาจ้ะใส่ไม่เยอะ เพื่อความหวาน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ น้ำเย็นนะคะ water อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งจ้ะนี่น้ำผึ้งโอ้ตาย <laughs> น้ำผึ้งใส่ลงไปเลยเพิ่มความหวาน ปั่นรอดูก็แล้วกันว่าหน้าตาเขาจะออกมาแบบไหนน้อยโพดเล็กเกินไปสำหรับที่ปั่นเล็กเกินไปน่าทานหรือเปล่าปั่นให้ละเอียดเด้อจากกันอยากทานแซ่บๆอืมเสร็จแล้วจ้าปั่นผลไม้หน้าตาน่าทานอืมโอ้โหได้แล้วจ้ะนี่ชิมกันจังสี่เลยแซ่บ <laughs> อร่อยมากๆค่ะอืมหอมอืมแซ่บแซ่บแซ่บนี่อะไรจ้ะก็ทำกินอยู่บ้านอยู่เฮือนเขาเลยอืม อืม เดี๋ยวจะให้ดู ไปเบิ่งจ้ะ นี่ เสร็จแล้วจ้ะ ผลไม้ น้ำผึ้ง ก็จะมีน้ำผึ้ง น้ำ แล้วก็ ฮันนี่ <laughs> แต่ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แมงโก้ อันนี้ก็แอปเปิล โอ้ยลืมใส่อันนี้จ้ะ <laughs> ลืมใส่ลืมใส่อันนี้ ส่วนอันนี้ที่เราเหลืออยู่ เดี๋ยว รอเอาไว้ปั่นวันหลังก็ได้ค่ะ ที่เราเหลืออยู่นี่ แซ่บ แซ่บอยู่ วันหลัง เขาอยากทานเขาก็ปั่นกินแบบนี้แล้วจ้ะ อืม อืม โอเคจ้า แบบง่ายๆ มีน้ำเพิ่ม อันนี้ ปั่นไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ ถ้าละเอียดก็จะ นั่นก็นี่ ตกตะกอนนี่คือ น้ำผึ้งเลยค่ะ น้ำผึ้ง ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อะไร โอเคจ้า เฮ็ดกินเอาเอง ได้อยากก็ทำกินจ้ะ